เขาเรียกรุ่นอะไรวะ search มายังว่าราคาอะไร ฮะ จะไลฟ์ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ ผมบอยท่ามหาราชนะครับ สวัสดีนะครับ
เหรียญหลวงพ่อแพทองคำรุ่น
วันนี้มาพบเจอเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ นี่ฮะ ปี 2540 นะครับ เห็นไหมฮะ นี่เป็นเนื้อทองคำนะครับ หมายเลข 22 นะครับ นี่ฝากแชร์หน่อยนะครับ เข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยนะครับ มาชมพระทองคำกันนะครับ วันนี้ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เห็นไหมครับ ฝากแชร์นะครับ เพื่อนๆ ฝากแชร์นะครับ สวัสดีทั้ง3คนนะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาชม พระทองคำนะครับ ที่รับปากไว้นะครับ วันนี้มาที่ร้านนะครับ ชมรมพระเครื่องท่ามหาราชนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ช่วยแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมพระเหรียญทองคำกันนะครับ ช่วยแชร์หน่อยครับ สวัสดีนะครับ ทุกคนนะครับ ผมบอยท่ามหาราชนะครับ วันนี้จะมาโชว์เนื้อทองคำนะครับ พระทองคำกันก่อนนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับ รุ่นอายุครบ 94 ปีนะครับ น้ำหนักสุทธิเนี่ย 17 กรัมจุด5นะครับ ก็ประมาณบาทกว่านะครับ ฝากแชร์หน่อยนะครับ ให้ความรู้กันนะครับ ราคาพระอย่างนี้นะครับ ปกติจะพบเจอยากนะ ผมบอกให้นะครับ ด้วยเป็นเนื้อทองคำนะครับจำนวนจัดสร้างค่อนข้างน้อยนะครับ รุ่นนี้รุ่นอายุครบ 94 ปีของหลวงพ่อแพรนะครับ ผมยังไม่ได้อยากจะจับเลยนะ เพราะว่ากลัวผิวเหรียญนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนี่ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาแล้วผมบอกให้นะครับ พระประเภทนี้นะครับ ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ ฝากแชร์หน่อยนะครับ ฝากแชร์ก่อนนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เนื้อทองคำนะครับ ฝากแชร์กันก่อนนะครับ เข้ามาแล้วฝากแชร์นะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณทั้ง 6 คนตอนนี้นะครับ
เขาเรียกรุ่น M16 บ้าเนื้อทองคำ ออกปี ปีหมดปีเนี่ย ปีอะไร 40 ดูไม่ใช่ สอง รุ่นสองรุ่นสอง
มา หลวงพ่อแพรนะครับ
ของ194
สอง เขาเรียก
นี่ครับ นี่ตัวกล่องนะครับบางคนไม่เคยเจอกล่องนะผมบอกให้นะครับนี่เอากล่องให้ดูนะนี่ กล่องหลวงพ่อแพรนะครับอายุ94ปี นี่ฮะ
รุ่นสอง
เป็นเนื้อทองคำนะครับ
รุ่นสองเอ็ม
สวัสดีทุกคนนะครับ เป็นเนื้อทองคำเนื้อทองคำดูยังไงนะครับ พระ ผ่านมา
รุ่นสอง
สีสวยมึงพิมพ์ไงวะอายุ94 ปี
ก็นี่ไง
คนละอย่างมึงดูคนละอย่างข้างบนไม่มีนะ
นะ
มึงดูอะไรเนี่ย
ข้างบนนี้
มาสวัสดีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับเป็นเนื้อทองคำนะ หนัก
ทองคำปี4
17.5 กรัมนะน้ำหนักตกบาทกว่านะครับองค์นี้ผมบอกให้นะหมายเลข22นะจำนวนสร้างหลัก10องค์นะ จำนวนสร้าง ประมาณ50องค์นะผมบอกให้นะนี่ หนึ่งในนั้นนะครับคือเหรียญนี้นะหมายเลข22นะครับเนื้อทองคำดูยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ พิจารณานะครับทองคำเนี่ยพอผ่านระยะเวลาไปสัก10ปีนะครับสังเกตนะครับ คราบดำๆนะครับนี่คราบดำๆที่ขึ้นครับนี่เห็นไหมฮะนี่ตามจุดต่างๆพวกนี้เป็นความธรรมชาติของพระเก่านะผมบอกให้นะครับ เป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับเนื้อทองคำที่จุดตามดำๆนี่เห็นไหมครับนี่ที่ผมชี้ตำหนินี่ฮะ นี่คือระยะเวลาผ่าน10ปีนะครับถึงจะเห็นสภาพผิวทองคำที่ออก เนื้อน้ำทองเดินกระจายอย่างนี้นะครับผมบอกให้นะครับองค์นี้เนี่ยหมายเลข22นะครับหมายเลข22นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ท่ามหาราชนะครับวันนี้เข้ามาที่ร้านนะครับตรงนี้เนี่ยสังเกตดูนะครับจะมีการตอกโค้ดนะครับ1จุดนะครับเห็นไหมฮะ1จุดอยู่ด้านนี้นะผมชี้ให้ดูนะ1จุดเห็นไหมครับแล้วตรงนี้คือหมายเลขนะครับทุกองค์ต้องตอกหมายเลขกำกับไว้นะครับมีจำนวนสร้างชัดเจนนะครับจะไม่เหมือนเนื้อธรรมดานะ จะไม่มีการตอกโค้ดนะครับนี่ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณสุขใจนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ผมบอยท่ามหาราชนะครับวันนี้เอาพระทองคำมาให้ชมนะครับแต่ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับเพราะหนึ่งเดียวที่จะมีนะไม่ใช่หาง่ายๆนะผมบอกให้นะครับ วันนี้ เรามาเอามาให้ชมกันนะครับและเดี๋ยวสนใจนี่ทักสอบถามได้นะครับ สภาพแบบนี้นะหาที่ไหนไม่ได้นะครับ ขอบคุณทั้ง11คนนะครับจะให้ดูตัวกล่องนะครับกล่องจะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับนี่ด้านนี้นะกล่องกำมะหยี่ด้านบนนี่ฮะ เขียนหลวงพ่อแพรอายุ94ปีนะครับ รุ่นนี้ทันหลวงพ่อแพรนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมบอยท่ามหาราชนะครับ นี่ครับองค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับเป็นของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หมายเลข22นะครับตอนท่านอายุ94ปีนะครับวันนี้จะชมแต่พระทองคำอย่างเดียวนะครับตามที่รับปากไว้นะครับส่วนราคาเนี่ยเราไม่อยากจะ บอกนะครับส่วนถ้าเกิดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ผมนะครับบอยท่ามหาราชนะครับ สวัสดีนะครับเป็นพระเนื้อทองคำนะครับที่รับปากไว้ขอบคุณทั้ง15คนนะครับ แม้เพื่อนผมจะน้อยนะครับแต่ว่า ผมเล่นพระแท้มาตรฐานอยู่แล้วตาม ชมรมและสมาคมทั่วไปนะครับ แค่ได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตานะผมบอกให้นะครับหนึ่งเดียวของหลวงพ่อแพรนะครับรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการเดินทางค้าขายนะผมบอกให้นะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับหายากมากนะที่สำคัญนะครับหมายเลข22นะครับสวยมากนะครับมาชมองค์ต่อไปเลยนะครับ วันนี้มากับทองคำอย่างเดียวกันแล้วกันนะครับสวัสดีคุณเขมชาตินะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับชมหลวงพ่อแพรทองคำไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเหรียญ ให้ทายว่าหลวงพ่ออะไรดีนะครับ ให้ทายว่าเป็นหลวงพ่ออะไรดีนะครับมา องค์ที่สองนะครับมาชมกันนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับเป็นรุ่มพิมพ์ใบโพนะครับน้ำหนัก 16.3 กรัมนะครับนี่น้ำหนัก เป็นเนื้อทองคำครับทองคำแท้ ดูสภาพนะครับ ที่เห็นขอบดำๆด้านนี้นะฮะจะเป็นน้ำทองนะครับผมบอกให้นะครับ เป็นน้ำทองนะครับ เป็นพระเนื้อทองคำนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลหลวงพ่อแพร โทษนะเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเอามาให้ชมกันนะครับวันนี้ส่วนราคาเนี่ยเข้ามาสอบถามกันเองนะครับ ค่อนข้างสวยหายากนะผมบอกให้นะครับสภาพอย่างนี้นะ ผิวเดิมๆนะครับ ไป องค์ต่อไปครับใช้เวลาเพียงน้อยๆครับเพราะพระทองคำเราเยอะนะฮะ พระทองคำเราเยอะนะครับ มาสวัสดีทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ องค์นี้องค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับทันหลวงพ่อคูณจัดสร้างนะครับนี่แต่รุ่นนี้เนี่ยจะออกที่จังหวัดเชียงรายนะครับออกที่จังหวัดเชียงรายออกปีพ.ศ.
2537 นะครับ วัดฝั่งเหนือ วัดฝั่งหมื่นนะครับนี่ฮะออกปี 2537 สวัสดีทุกคนนะครับเป็นพระองค์ที่3นะครับที่วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับและที่สำคัญนะครับใครอยากสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณทั้ง20คนนะครับ ที่ให้กำลังใจและฝากแชร์นะครับผมบอยท่ามหาราชนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับปี 2537 เนื้อทองคำนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้จะให้ชมแต่เนื้อทองคำอย่างเดียวนะครับ องค์นี้เนี่ยออกที่จังหวัดเชียงรายนะครับออกที่จังหวัดเชียงรายนะครับปี 2537 นะครับ ทันหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับน้ำหนักประมาณ 15.5 กรัมนะครับ1 บาทนิดๆนะครับ นี่ราคาอย่างที่บอกนะครับคือผมเล่นพระเนี่ยเล่นพระแท้มาตรฐานอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ว่าจะเก๊นะครับเพราะว่าไปตรวจสอบได้ทุกสถาบันนะครับไม่ใช่สถาบันเดียวนะครับนี่เอามาให้ชมกันนะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของพระเนื้อทองคำนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณทั้ง18คนนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับ มา รายการต่อไปสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอันนี้นะครับเคยเห็นกันบ้างไหมครับนี่ก็เป็นเนื้อทองคำนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับเห็นด้านขวาดำๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นน้ำทองที่เก็บโดนสภาพผิวโดนอากาศนะครับก็จะออกเป็นสีดำๆนะครับ แต่ผมบอกให้เป็นเนื้อทองคำนะครับรุ่นนี้เขาเรียกว่า พระพุทธนวราชนบพิตรนะครับหรือว่าพระพิมพ์จิตรลดานะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่น2นะครับรุ่น2ออกปีพ.ศ. 2539 นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับออกปี 2539 นะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ วันนี้ จัดแสดงแต่เนื้อทองคำอย่างเดียวนะครับแต่หากสนใจนะครับก็สามารถแบ่งปันกันได้นะครับเพราะว่าราคาไม่อยากเปิดเผยครับเปิดเผยแล้วคนก็หาว่าผมขายถูกแบ่งปันเกินไปหรือว่าขายแพงเกินไปนะครับเอามาให้ชมให้ความรู้กันก่อนดีกว่านะครับการดูพระทองคำเนี่ยอย่างที่เรียนแจ้งไปนะครับสังเกตนะฮะเห็นไหมฮะด้านข้างที่ถูกผิวดำๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นคราบน้ำทองนะครับจะทำให้พระดูง่ายเห็นไหมครับขอบข้างเห็นไหมฮะ มีคราบน้ำทองความเป็นธรรมชาตินะครับ และที่สำคัญนะครับพระทุกองค์เนี่ยปกติอยู่ในกล่องเดิมๆนะครับนี่ผมหยิบขึ้นมานะครับปกติไม่ค่อยอยากหยิบสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวผิวพระจะเสียนะครับนี่แต่ทุกองค์ค่อนข้างสวยนะครับเป็นเนื้อทองคำหายากมากนะ ขอบคุณทั้ง17คนนะครับขอบคุณทั้ง17คนนะครับ ไป มารายการต่อไปนะครับสวัสดีครับนี่ครับ รายการต่อไปเป็นองค์นี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อสวัสดีทุกคนนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ เหรียญหล่อเนื้อทองคำนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดกลางบางพระนะครับนี่ เห็นสภาพนะครับเป็น <laughs> น้ำหนักทองนี่หนักประมาณ2 บาทนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับนี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ บอกตามตรงนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นบูรณะศาลาการประเรียนนะครับของหลวงพ่อเปิ่นวัดกลางบางพระนะครับออกตรงวัดนะครับ ราคาเล่นหายอย่าให้พูดถึงนะครับน้ำหนักทองก็2 บาทนะครับ นี่ฮะ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับได้ชมพระเนื้อทองคำนะผมบอกให้นะครับ นี่ครับ ค่อนข้างสวยมากนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับนี่ วันนี้กับเบาๆนะครับขอบคุณทุกคน ที่แชร์มานะครับขอบคุณทุกคนนะครับ มาครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวโค้ดนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นมีโค้ดนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับของหลวงพ่อเปิ่นนะครับ สวยมากนะครับน้ำหนัก2 บาทนะครับ มา รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปมาชมเนื้อทองคำกันต่อนะ นี่ครับ อันนี้เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับมีระบุหมายเลขนะครับนี่เห็นไหมฮะ124นะครับนี่เนื้อทองคำ สวัสดีนะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำนะครับนี่ วัดหงส์รัตนารามนะครับ2527นะครับวัดหงส์รัตนารามนะครับนี่ ครับเป็นเนื้อทองคำนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและแชร์นะครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้จัดแสดงเป็นพระทองคำนะครับ พระเจ้าตากสินนะครับมหาราชนะครับหมายเลข214นะครับ น้ำหนักทององค์นี้ประมาณ 7.1 กรัมนะครับ ไม่ใช่ครับประมาณ 10.3 กรัมนะครับ 10.3 กรัมออกปี 2537นะครับ วัดหงส์รัตนารามนะครับนี่ฮะ แล้วก็เป็นรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปสวัสดีนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ น้ำหนัก2บาทนะครับนี่น้ำหนักทอง2บาทนะครับ นี่ฮะ นี่ หมายเลข11นะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ ปี2537นะครับพระปีลึกนะฮะ นี่หาค่อนข้างยากนะครับ หาค่อนข้างยากวันนี้เอามาให้ชมนะครับ ส่วนใครสนใจนะครับก็สอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ เป็นพระเนื้อทองคำนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับเราไม่ได้เปิดราคานะครับ นี่ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้โชว์เหรียญทองคำก็โอ้โหหลายเหรียญแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับสะสมพระให้มันทางแท้นะครับเพราะว่าของปลอมเนี่ยเดี๋ยวนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อทองคำต่อนะครับสวัสดีนะครับ เป็นมาชมเนื้อทองคำกันต่อนะนี่ครับเป็นปิดตานี่นะฮะ สมเด็จพระสังฆราชนะครับเป็นเนื้อทองคำเหมือนกันนะครับเลี่ยมพร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายและแชร์นะครับขอบคุณครับ วันนี้ผมอยู่ที่ท่ามหาราชนะครับเอาพระทองคำมาให้ชมนะครับส่วนใครสนใจเนี่ยก็เข้ามาสอบถามได้นะครับผม ไป ส่วนใครสนใจประมูลพระย่อยๆบอกได้นะผมก็มีนะครับนี่ก็เป็นพระทองคำนะครับเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับมา นี่นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและแชร์นะครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้เข้ามาที่ร้านนะครับก็รับปากไว้ก็เอามาให้ชมกันนะครับส่วนใครสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามานะครับ มีราคาแบ่งปันเสมอนะครับ มา อันนี้เป็นกิ่งเอา เป็นกิ่งอวโลกิติเกศวรนะครับนี่เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับอันนี้ไม่ใช่ทองคำแล้วนะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์ นี่ ก็หาค่อนข้างยากนะครับ มีใครสนใจประมูลพระเบาๆบ้างไหมครับผมเดี๋ยวจะมีแบ่งปันให้นะครับมีไหมฮะ นี่ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับองค์นี้ไม่ใช่ทองคำนะครับเป็นสามกษัตริย์ มีหมายเลขนะครับมีหมายเลขชัดเจนนะครับ มา โอเคครับ มีใครสนใจพระ อะไรบ้างไหมครับ สอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ฮะ นี่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่ออิฐนะครับ วัดจุฬามณีรุ่นแรกนะครับปี45นะครับนี่ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับปี45สภาพเดิมแท้ๆนะครับ มา สนใจก็สอบถามมาได้ครับ นี่ฮะ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ รุ่น14นะครับ ปี14นะครับออกวัดโคนอนครับนิยมนิยมฮะ หลวงพ่อสวัยครับหลวงพ่อสวัยครับวัดปีดารามครับเนื้อเงินฮะ หลวงพ่อสวัยเนื้อเงินฮะ วัดปีดารามครับ สวยๆครับ ส่วนพระทองคำที่นำมาให้ชมนะครับก็ได้ชมแล้วถ้าเกิดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ คนที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ